พ่อจ๋าเดี๋ยวแม่จับให้ ไม่ต้องดิ้น21 โล21 โลก็เหลือ19 โลครึ่ง
แม้เลี้ยงแพะคอกนี้มานานกว่า 1 ปี
21 โลก็เหลือ 19 โลครึ่ง
แต่เมื่อนำมาชั่งกลับพบว่าแพะบางตัวมีน้ำหนักไม่ถึง25 กิโลกรัม นางพนมวงศ์ขวัญเมืองอ้างว่าน้ำหนักแพะที่ชั่งให้เห็นไม่ต่างจากแพะในวันที่ได้รับมาเมื่อปี 2564 ทั้งที่ระบุในสัญญาว่าเธอต้องได้รับแพะเพศเมียน้ำหนักมากกว่า 25 กิโลกรัม
อันนี้
เธอบอกว่าในวันที่เจ้าของฟาร์มนำแพะมาส่งไม่มีเอกสารประกอบการส่งที่ระบุสายพันธุ์ภาพถ่ายเบอร์หูอายุและน้ำหนัก
23 โล อย่างตัวไหนที่ว่าคือของเขามีเบอร์หูที่ตรงหรือไม่ตรงเราก็ไม่รู้เพราะเรายังไม่ได้ตรวจดูแต่ว่าน้ำหนักไม่ตรง ตัวที่17 โลก็คือไม่มีในรูปภาพ19 โลก็คือไม่มีในรูปภาพ แต่ที่มีในรูปภาพก็คือเป็นแพะตัวใหญ่ๆมี
แต่ที่เราตรวจไม่ได้ตอนนั้นเพราะว่า
เราไม่มีหนังสือสัญญาถามว่าเลี้ยงดีไหมหนึ่งเรามีอาหารอยู่ในกระป๋องสองคือเขาบอกว่ากากถั่วดีนะเราก็เลี้ยงด้วยกากถั่วคือกระถินโม่ดีไหมเราก็ลงทุนซื้อเครื่องโม่แล้วก็โม่กระถินแล้วก็หมักตามนั้น
นอกจากนี้ยังพบว่าแพะที่ได้รับจากโครงการส่งเสริมป่วยและตายในเวลาไม่นาน
พอตายแล้วเราก็สงสัยเราก็เลยเอาแพะเนี่ยไปตรวจดูปรากฏว่าแพะเนี่ยเป็นโรคไข้สมองอักเสบ ตรวจตัวแรกก็เจอตัวที่สองก็เจอ
เมื่อตรวจสอบจากคู่มือโครงการระบุเงื่อนไขในสัญญาทั้งสายพันธุ์แพะน้ำหนักอายุและโรคซึ่งต้องเป็นไปตามกำหนด
ผมไม่ซื้อของพี่หรอก ของพี่เอาไปเชื่อ
ปัญหาลักษณะเดียวกันกับนางพนมยังเกิดขึ้นกับเกษตรกรอีก15 รายในพื้นที่เดียวกัน นอกจากปัญหาเรื่องคุณภาพของแพะแปลงสาธิตปลูกพืชสำหรับเลี้ยงแพะก็ถูกตั้งคำถามถึงความคุ้มค่า รวมไปถึงความพร้อมของสาธารณูปโภค
แปลงสาธิตถึง36ไร่แต่ที่ปลูกจริงๆไม่ถึงครับไม่น่าถึง
หมายถึงพื้นที่แปลงถึงแต่ไอ้พื้นที่ที่ปลูกเนี่ย
ใช่ ที่ปลูกเนี่ยไม่ถึงนะครับแปลงเนี้ยแปลงที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ย ยังไม่เคยมีเอาไปใช้ได้จริงสักครั้งเลยเลยความคิดส่วนตัวถามว่าคุ้มไหมโดยส่วนตัวผมเป็นชาวบ้านธรรมดาผมบอกว่าไม่คุ้ม
ปัญหาที่เกิดขึ้นสร้างความหนักใจให้กับชาวบ้านกลุ่มที่ออกมาร้องเรียน เนื่องจากพวกเขาต้องแบกรับภาระหนี้จากโครงการกว่าคนละ 300,000 บาทมีนัดชำระงวดแรกในเดือนสิงหาคมปีหน้า
ใช่เริ่มใช้หนี้ ปี66เดือนมิถุนาเดือนสิงหา ที่ 60,600 บาทเนี่ยแต่ถ้าไม่มีเลยเขาก็จะมีบั้นตอนท้ายเขาก็จะมีดอกมีค่าปรับมาอีกตามหลังเรามา พี่ถึงต้องลุกมาสู้เพื่อความยุติธรรมของพี่ไง เพราะพี่ไม่มีเงินหาใช้
TheEXIT ได้รับคำชี้แจงจากการพูดคุยกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีว่าผู้ที่ขอสิทธิ์เข้าทำกินในพื้นที่สปก.ต้องเข้าร่วมโครงการเลี้ยงแพะเนื่องจากมีข้อกำหนด เช่นต้องรวมกลุ่มอาชีพและในบริเวณนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาแล้วว่าเหมาะสมกับการเลี้ยงแพะเท่านั้น โดยมีกรมปศุสัตว์เป็นผู้ส่งเสริม แต่ข้อมูลนี้ชาวบ้านโต้แย้งว่าไม่ควรถูกจำกัดอาชีพด้วยปศุสัตว์เลี้ยงแพะ
เงินอยู่กับปศุสัตว์จริงเพราะปศุสัตว์เป็นหน่วยงานราชการจำเป็นที่จะต้องกู้กับ
นอกจากนั้นข้อมูลจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีชี้แจงว่า
พอกู้ปุ๊บเงินไปอยู่
สหกรณ์เป็นผู้จัดซื้อแพะ
เอกสารที่เขาส่งมา
โดยปศุสัตว์ มีหน้าที่เบิกเงินตามโครงการและดำเนินการตามคู่มือกำหนด
ของสหกรณ์
เช่นฝึกอบรมการเลี้ยง
ประกาศว่าให้สมาชิกคนนี้มา
ทำแปลงสาธิตเป็นต้น ขณะเดียวกันยังมีชาวบ้านอีกกลุ่มที่เป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรตำบลสิงห์ มีหนังสือถึงปศุสัตว์จังหวัด หลังมีข้อร้องเรียนเกิดขึ้น ชี้แจงว่าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ลงมาให้ข้อมูลตลอด ในเอกสารระบุว่าไม่ได้เดือดร้อนและมีผลผลิตที่ดีมีเงินพร้อมใช้หนี้ตามกำหนด เจษฎาต้นจำปาไทย PBS รายงาน